แม่ชี และญาติโยม ใส่เป็นบ่ล่ะนี่
จับจับใส่ไม้เลยครับ
จับใส่ไม้ไปบ่
จับใส่ไม้ หันหันหัว
อันไหนยังซี่บ่ โอ้ยบ่เคยใช้เทคโนโลยีจังซี่จักเทื่อ <laughs> ผู้เฒ่า อ่า เจริญธรรม ญาติโยมทุกทุกคนเนาะ เออ อ่า วันนี้เป็นวันรำลึกถึง คุณยาย ยายหยังก่อนยายพุทธ ยายพุทธนักผูกเนาะ เออ โอ้ยายพุทธนี่อาตมากะ จักปีแล้วเหรอ ห้าปีแล้วเนาะ อาตมาได้เห็นเล่าอยู่ได้ยายพุทธ เห็นเล่าอยู่ เออก็มาทำบุญอยู่นี่ละ ยายพุทธ เหรอ วันเกิดกับวันตาย ตรงกัน โอ้ยคือพระพุทธเจ้าแท้ อื่น เลื่อนเมื่อนี้เพราะว่าพี่น้องเอามาจากชุมแพน้ำ นี่ละเอื้อเอื้อกันเนาะ มันเรียกว่า อ่าทำประโยชน์อย่างเดียวได้สองประโยชน์ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะอนุเคราะห์กันไป มาจะคนนอชุมแพ ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า หกบ่ โอ้เอาข้าเดียวสานุโมทนาสาธุ โอ้นี่ล่ะเพิ่นว่า อาตมานึกถึงภาษิตอยู่บทหนึ่งเพิ่นว่า ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัญจุปนะหิเตนวา ความรักความผูกพัน ความเกี่ยวข้อง ความคิดฮอดคิดถึงกันนี่เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุสองประการ ประการหนึ่ง คือปุเพวะสันนิวาเสนะ เคยทำบุญร่วมกันไว้แต่ชาติปางก่อน สมมติว่าชาตินี้เขาทำบุญร่วมกันอย่างซี่ล่ะ มีทิฏฐิคือกันมีศีลเสมอกัน มีศีลสามัญญาตาทิฏฐิสามัญญาตา มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ มีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มีการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กัน อยู่นำกันจังซี่ล่ะอยู่ไสอยู่ไกลปานใดก็ฮักกัน เกิดชาติหน้า คันไปพ้อกันฮักกันโลดเด้ อุ้ยคือจังเคยเป็นพี่เป็นน้องกันจังซี่ เห็นหน้าก็ฮักโลด อันนี้อันหนึ่งความรักเกิดขึ้นความรักก็มีหลายอย่างเนาะพระพุทธอา พอท่านพระผู้พ่อที่รักเพิ่นบอกว่าความรักมีถึงสิบมิติพุ่นเด้ แต่ว่าในหลายมิติมันก็อยู่ในนี่นะในปุเพวะสันนิวาเสนะนี่แหละ ในการเคยทำบุญร่วมกันไว้แต่ชาติปางก่อน เนี่ยพวกเขาทำบุญนำกันชาตินี้ชาติหน้า ถ้าพวกเขายังมีศีลสามัญญาตาทิฏฐิสามัญญาตา นะ ชาติหน้าเขาไปพ้อกันดี ยกเว้นวิบากกรรมที่มัน ที่ต้องแยกอีหลีอีกอันหนึ่งก็คือ อาปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปนะหิเตนวา ปัจจุปนะหิเตนวานี่หมายความหมายความว่า มีการเกื้อกูลในชาตินี้ บ่เคยทำบุญร่วมกันในชาติปางก่อนได้แต่ว่าชาตินี้นี่ ซอยเหลือกัน คือพี่คือน้องเห็นกันฮักกัน เออจังพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย หนีจากครอบครัวมาแล้วนี่ต้องมาอาศัยญาติโยมในวัดเนี่ยญาติโยมก็ ช่วยเหลือจุนเจือกันดูแลกัน พระคือกัน พระกับสี่ทางสวรรค์สี่ทางนรกให้ญาติโยมศึกษาเรียนรู้ธรรมะโอ้อันนี้ทางบ่ดีต้องมาบอกญาติโยมอันนี้ทางขึ้นสวรรค์ต้องมาบอกญาติโยม อันนี้เรียกว่าปัจจุปนะหิเตระวาการเกื้อกูลช่วยเหลือกันในปัจจุบันอันนี้ก็เกิดความฮักใด เกิดความผูกพันใดคือกันเพราะฉะนั้น พวกเขาทั้งหลายนี่ก็มีโอกาสเด้ มีโอกาสที่จะได้ไปพ้อกันให้พบหน้ายกเว้นผู้ที่ทุศีลอีหลี ก็ต้องแยกทางกันเนาะ ผู้ใดมีศีลดีมีศีลงาม บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกาม บ่ดื่มน้ำเมาบ่ดื่มสุรา บ่ โลภอยากได้ของกันบ่พยาบาทปองร้ายกัน มีศีลสามัญญาตาทิฏฐิสามัญญาตามีโอกาสพ้อกันดี ใน ในศาสตร์ต่อไปเพราะฉะนั้นทุกคนก็เฮ็ดเอาทำเอา ปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาความรักเกิดขึ้นได้สองทางหนึ่งเคยทำบุญร่วมกันไว้ในชาติกวางก่อนสอง ชาตินี้ ช่วยเหลือจุนเจือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดความรักความผูกพันความเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะฉะนั้นพวกเฮาก็พักกันเฮ็ดเอาทำเอามื้อนี้รำลึกถึงแม่พุทธ นักผูก เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปจากเฮาหลายปีแล้ว มื้อนี้เป็นการรำลึกถึงเพิ่น ทำบุญถึงเพิ่นถึงบ่ อาจสิถึงอาจสิบ่ถึง เพราะฉะนั้น บุญ แปลว่าการชำระกิเลส พวกเข้ามาทำบุญแปลว่าการชำระกิเลส โยมมาจากชุมแพ บ่ได้ง่ายได้ตื่นแต่เช้า แปลว่าการเสียสละ การเสียสละความสุขการเสียสละที่นอนการโอ้ลำบากที่ผู้เฒ่านี่นั่งรถมาบ่ไกลบ่ได้ไกลเลยวันต่อไปนี่เป็นการบริจาค บริจาคความสุขไอ้บริจาคความทุกข์ออกจาก จากที่เฮาเคย เคยอยู่เคยกิน มาเป็น บุญนี่ละบุญละมาบุญมาทำทาน มาเอาอย่างมาถวายพระมาทำบุญทำทานนี่แปลว่าบุญบุญ เป็นของเฉพาะตัว บุญหรือกุศลเป็นของเฉพาะตัวเฮ็ดเอาเองทำเอาเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ได้ ผู้ใดเจ้าว่าว่า กรรมสกมหีเนาะกรรมเป็นของตัวเองเด้อเฮ็ดในการบ่ได้เด้ เฮาเนี่ย มีชีวิตอยู่นี่เฮ็ดเอารอดบุญอย่าสิรอให้ลูกให้หลานเขามาทำบุญอุทิศไปให้จักสิฮอดหรือบ่ฮอด จักสิฮอดหรือบ่ฮอดเพราะฉะนั้นเฮ็ดเอาอย่าสิรอเขา เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดเอาไว้มากๆคาเทนุคันเฮาเด้อเฮ็ดบุญไว้มากๆตายก็ยามัน ตายก็ไปสู่สุคติ ก่อนที่ตายเนี่ยให้เฮาว่าเอาให้คิดว่าเฮาทำบุญไว้มากพอบ่ ให้อ่านเจ้าของให้เบิ่งเจ้าของ คันทำบุญไว้มากพอบ่ต้องห่วงตายมื้อใดก็ได้ แต่ก่อนตายคิดหาบุญบ่พอนั่นล่ะ ลำบากแล้วเพราะฉะนั้นให้เฮ็ดเอาทำไว้ บุญไผบุญมั่นเฮ็ดเอาทำเอา ให้เกิดศรัทธา เพิ่นว่า ให้เกิดศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดศรัทธาในกรรม ให้เกิดศรัทธาในวิบากของกรรมให้เกิดศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเฮาเกิดศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดศรัทธาในกรรม คือการกระทำของเฮาเอง นี่เฮาก็สิได้ทำแต่คุณงามความดี บุญนี่แจกกันบ่ได้เด้ อาตมาเว้าดูดู อาตมาเว้าดูดูบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นเพราะบ่กิน เพราะฉะนั้นบุญเป็นของไผของมัน ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อกรรม กรรมแปลว่าการกระทำการกระทำทำได้จากทางโยม คือบ่ได้ยินเสียงระฆังจักเทื่อ กรรมแปลว่าการกระทำเด้อโยมเด้อ กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำทำได้จากทาง สามทางหนึ่งกายกรรม ทำทางกาย สองวจีกรรมทำทางวาจา สามมโนกรรมทำทางใจเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปเฮ็ดได้สามทางตัวนี้จำเอาไว้ จำเอาไว้จำไว้คักๆกายกรรมมีสาม หนึ่ง ฝ่ายดีบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกาม วจีกรรมมีสี่ หนึ่งบ่ตั๋วบ่พูดส่อเสียดบ่พูดคำหยาบบ่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรมมีสาม บ่โลภอยากได้ของผู้อื่นบ่พยาบาทปองร้ายผู้อื่นแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ บ่ต้องขยายเพราะว่าบ่มันบ่มีเวลาขยายเพราะฉะนั้นผู้ใดสิเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วทำได้สามทางนี้เท่านั้น จำเอาไว้จำเอาไว้เฮ็ดเอาไผเฮ็ดเอามันบุญไผบุญนั่นจำเอาไว้อันนี้เรียกว่ากุศลกรรมบท แปลว่าเบื้องต้นของการทำคุณงามความดีฝ่ายชั่วก็ตรงกันข้ามนี่ละ ฝ่ายชั่วตรงข้ามละฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามตั๋วพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภพยาบาทอยากได้ของผู้อื่นจิต มิจฉาอยากได้ของผู้อื่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ฝ่ายดีก็ไปสู่สุคติภูมิ ไปเกิดทางที่ดีฝ่ายชั่วลงไปสู่สุคติภูมิผู้ใดอยากไปเกิดสายเฮ็ดเอาของไผของมันอ่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะมีขอแนะนำมาบอกกับพวกเขาเพียงตอนนี้เด้อเอาเจริญธรรมทำดีทุกทุกคนความดีทำเอาของไผของมันอ้าวสาธุ
เริ่มที่หลวงพ่อธรรมดาเลย